ตัวนี้คือแผ่นแก้วกำจัดขนค่ะ ภายใน 2 ปีเราสามารถทำยอดขายได้ 46 ล้านบาทค่ะ
แล้ววันนี้ถ้าสมมติผมจะไปทำเหมือนกันเนี่ยความก๊อปมันง่ายขนาดนั้น
เอาแล้วปีที่แล้วที่ขายได้ทั้งปีล้านเดียวแล้วยังไงนะ
ก็ขายบ้านค่ะ
เราก็ทำทุกอย่างเพื่อจะให้บริษัทอยู่ได้
เมื่อก่อนเราสองคนแม่ลูกอะค่ะทำแต่ออนไลน์จนเดือนธันวาแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วลูกเพราะน้องก็มีปัญหา
สวัสดีค่ะ Sharks หนูเจนิสและนี่คือคุณแม่ของหนูค่ะพนิชาเราเป็น Mother Daughter Duo ที่สร้างแบรนด์ไทยไปสู่ต่างประเทศค่ะ
นี่อยากเป็นตัวแทนของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะที่ไม่มีเวลาแล้วก็อยากดูแลตัวเองเรื่องกำจัดขนเป็นเรื่องที่จะต้องดูแลต้องกำจัดออกไม่ว่าจะเป็นการแว็กการโกนหรือการเลเซอร์เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา
ตัวนี้คือแผ่นแก้วกำจัดขนค่ะ ใช่ค่ะแผ่นแก้วที่สามารถกำจัดขนได้ง่ายๆค่ะเราแค่ถูบริเวณที่เรามีขนขนก็จะหลุดแล้วค่ะไม่เจ็บด้วยค่ะ ไม่สะสมแบคทีเรียล้างทำความสะอาดง่ายพกพาง่ายด้วยค่ะภายใน 2 ปีเราสามารถทำยอดขายได้ 46 ล้านบาทค่ะ ตัวแผ่นแก้วตัวนี้เรามี patent ที่เมืองไทยแล้วนะคะและ patent pending 153 ประเทศค่ะ
เราอยากให้สามารถเปิดกล่องและสามารถตัดเล็บกำจัดขนขัดเท้าได้อย่างง่ายดายเปรียบเสมือนกล่องยาสามัญประจำบ้าน
วันนี้เราจะขอสนับสนุนจาก Shark ค่ะเราจะเอาแบรนด์ไทยไปสู่ตลาดโลกด้วยกันค่ะ กับเงินทุน 10 ล้านบาท 15% ค่ะ
ไม่ได้มี patent ถูกไหมคะ
ไม่มี patent ตอนไปเดียวกับโรงงาน
แต่อันนี้คุณก็ไม่ได้เป็นโรงงานของคุณเองอยู่ดีถูกไหมล่ะ
ไม่ใช่โรงงานแต่ว่าเรามี patent
แล้วใครเป็นคนแนะนำอันแรกนะว่ากำจัดขนได้
คือเหมือนกับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่เขามีอยู่แล้วซึ่งเขาออกมาแบบมาแบบนี้แต่เขาไม่กล้าลงทุนนี่ก็เลยเอ้ยใช่เหรอแล้วก็มาลองดูกำจัดขนได้จริงๆพอกำจัดขนได้ปุ๊บนี่ก็วาดเลยเป็นรูปมะม่วงเพราะว่าพื้นที่เล็ก เราก็สามารถทำพื้นที่เล็กๆได้ส่วนใหญ่ทำหลังแขนในพื้นที่ต่างๆได้
อ๋อพอปลดปั่นนี่ไปเลยเหรอ
ให้น้องมาเป็นตัวอย่างปั่นแค่นี้ก็หลุดแล้วค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บเลย
ไม่ใช้ทุกที่เลยเหรอ
ใช้ได้เกือบทุกส่วนค่ะ
ทุกที่ ไม่ผมเห็นมี secret secret secret
แล้วตอนที่นุ้ยเริ่มขายอะค่ะเขาก็บอกว่าให้เธอไปจดสิทธิบัตรนะนุ้ยก็ไม่เชื่อไปจดทำไมของมาจากจีนมันจดไม่ได้หรอกแต่เขาพูดแล้วก็เราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ขายในนั้นเราก็เลยจดที่เมืองไทยก็เลยได้แล้วเราก็ไปขายที่ต่างประเทศที่อังกฤษเป็นประเทศแรกค่ะ
เป็น patent หรือเป็นอนุสิทธิบัตร
อนุสิทธิบัตรที่เมืองไทยแต่ patent ของเมืองนอกค่ะ
ตอนนี้สัดส่วนขายที่ไหนมากกว่ากันคะในไทยหรือในต่างประเทศ
ต่างประเทศค่ะ
เมืองไทยเราไม่ได้ตีตลาดค่ะ เคยจะทำอยู่ไปแม้กระทั่งร้านทำเล็บ
ออกบูธอะไรเงี้ย
ออกบูธไปหมดค่ะ
แล้วเวลาขายไปต่างประเทศนี่ส่งไปยังไงคะมี distributor ที่นู่นมี
เพื่อนแม่เขาอยู่อังกฤษถ้าเราหาออเดอร์ได้เขาจะช่วยแพ็คส่งให้ที่นั่น
แล้วเจนิสก็ทำด้านการตลาดทำเว็บไซต์
ส่งไป
แล้วก็โฆษณาทั้งหมด TikTok
คือขายออนไลน์ในเว็บไซต์อังกฤษอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เราขายคือในเว็บไซต์ทั้งนั้นเลยค่ะ
เราได้จดบริษัทที่อังกฤษอเมริกาด้วยค่ะแต่ตอนเราเริ่มเราจดที่อังกฤษแล้วเขา manage ทุกอย่างหมดเลยเพราะว่าเขาเป็น accountant เราเชื่อมั่นว่าตัวเลขเขาต้องเป๊ะเขาต้องอยากได้กำไรให้บริษัทแน่นอนเพราะเราก็ได้แบ่งผลออกมาแต่ว่าเรา find out ว่าโอเคเขาจดบริษัทวันที่1แต่วันที่3อ่ะเขาชื่อเราออก แต่เราไม่รู้ตอนเราขอเขาก็ให้ตรงที่เรามีชื่อเราอยู่ช่องตรงนั้นแล้วตอนเราไปดูบริษัทอีกรอบนึงมันเริ่มแปลกแล้วที่หนูบอกเรื่องเงินเข้าบัญชีส่วนตัวไม่ใช่บัญชีของธุรกิจที่อังกฤษแต่เรา find out ตอนเราไปเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตอนนั้นช่วงโควิดกำลังจะหมดอะค่ะ เราได้ไปอังกฤษก็มีการถกเถียงกัน ตอนนี้อังกฤษเราได้บริษัทกลับคืนมาแล้ว
ยอดขายปีที่แล้วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ปีแรกเราขายได้20ล้าน ปีที่2ขายได้26ล้านปีนี้ปีที่3ของเรายอดขายล้านหนึ่งค่ะ
แล้วทำไมมันเหลือแค่ล้านเดียว
คิดว่าทาง factory อะค่ะเขาไปขายให้เจ้าอื่นด้วย ทีเนี้ยทางด้านอื่นเขาก๊อปปี้เราพวกอเมริกาแล้วก็จีน
แล้ววันนี้ถ้าสมมติผมจะไปทำเหมือนกันเนี่ยความก๊อปมันง่ายขนาดนั้นเลย
ไม่ได้ค่ะ
Patent ของเรา cover ไม่ใช่ดีไซน์อย่างเดียวนะคะรูปทรงจะเป็น utility ด้วยค่ะก็คือถ้าเป็นแก้วแล้วกำจัดขนได้อันนั้นอยู่ใต้สิทธิบัตรของเราค่ะ
มาจาก
การที่มีเงินลงทุนจาก Shark เนี่ยปีหน้ายอดขายกับปีถัดไปยอดขายจะเป็นยังไงครับ
ไม่ต่ำกว่า 20 ล้านค่ะ
ที่ทำมา2 ปีมียอด40กว่าล้านนี่มีกำไรเก็บไว้มั้งไหมครับ
กำไรจริงๆเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด เริ่มแรกนุ้ยขายคอนโดที่ส่งลูกไปแล้วก็เอาเงินมาลงทุน แล้วก็ใช้เงินตรงนี้ค่ะหมุนไปหมุนมาเพราะฉะนั้นเงินที่อยู่ในบริษัทเป็นเงินที่เรา ใช้จ่ายทำอะไรอยู่
ปัจจุบันนี้คุณนุ้ยมีรายได้จากทางอื่นด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ Secret Makeup อย่างเดียวค่ะ
เอาแล้วปีที่แล้วที่ขายได้ทั้งปีล้านเดียวแล้วยังไงนะ
ก็ขายบ้านค่ะ
เราก็ทำทุกอย่างเพื่อจะให้บริษัทอยู่ได้
เมื่อก่อนเราสองคนแม่ลูกอะค่ะทำแต่ออนไลน์จนเดือนธันวาแล้วเรารู้สึก ว่าเอ๊ะเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วลูกเพราะน้องก็มีปัญหา
last year
คือไม่มีความสุข
ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าหนูทำเพื่ออะไร หนูแค่รู้ว่าโอเคหนูอยากช่วยแม่ แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าโอเคหนูอยาก prove ตัวเองให้คนเห็นว่า หนูอ่ะเพราะหลายคนก็บอกว่าอ๋ออายุน้อย ไม่ควรทำท่านี้เลยอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้มีความสุขไหมคะ อายุเท่าลูกสาวพี่เลยเนาะค่ะ แต่ว่าการทำธุรกิจถ้าเราจะลงทุนร่วมกันเนี่ยความหวั่นใจหนึ่งก็คือว่าส่วนที่คุณมีจริงๆเนี่ยคือแค่ผลิตภัณฑ์บวกกับ patent ที่คุณกำลังจะจดได้ เราต้องมีค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปไล่ปิดไล่ฟ้องไล่แจ้งเจ้าของเว็บไซต์ต่างๆว่าเอ้ยมันมีของก๊อปของฉันนะเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยตรงนั้นเป็นงานที่ต้องบอกว่าเหนื่อยเป็นต้นค่าใช้จ่ายแล้วก็ดูไม่สนุก วันนี้เนี่ยน่าจะต้องขอผ่านค่ะ
บังเอิญเราไปพูดถึงปัญหาของเรานะแล้วก็เรื่องสิทธิบัตรก็เลยเป็นข้อความเสี่ยงของนักลงทุนแหละ แต่ว่าศักดิ์ศรีคนไทยไงไปทั่วโลกยิ่งน่าสนใจ ผมขอเสนอ10 ล้าน 40% ครับ
ขอคุยกับลูกสาวก่อนนะคะ
คุยเลยครับคุยเลยครับ